ขออนุญาตทุกท่านครับที่มาอยู่กับพวกเราที่นี่เข้าสู่พิธีการนิดนึงครับเพราะวันนี้อย่างที่บอกครับว่าเรามีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะเราต้องการที่จะส่งต่อมอบกุศลทั้งหลายที่พวกท่านมาร่วมกันที่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้กับโรงพยาบาลลำทับด้วยนะครับเพื่อที่จะนำนะครับเงินทั้งหมดนี้นะครับไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์กับโรงพยาบาลลำทับนะฮะและก็ส่วนอื่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนำ ใช่ค่ะนำไปใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะของทางโรงพยาบาลนั่นเอง
โอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสาวันตันครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอินโดปาล์มออยล์แฟคทอรี่จำกัดและบริษัทตะวันหวานบนเวทีนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญทางนี้ค่ะพี่ทาง
และโอกาสเดียวกันครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครับท่านพุทธิพงศ์สิริมาศบนเวทีเช่นกันครับ รวมไปถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำทับครับท่านนายแพทย์ประเสริฐหานประสานกิจครับ และประธานชมรมสื่อมวลชนจังหวัดกระบี่ครับคุณธรรมดิวิทย์ศรีรุ้ง นะครับบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญครับ
วันนี้พูดเลยนะคะว่าอุ่นใจอบอุ่นใจอิ่มบุญกันเลยทีเดียวค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะครับคุณทวัฒน์ม่วงพินผู้จัดการอีเวนต์ภาคการขาย8นะครับบนเวทีนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่าน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะท่านหม่อมหลวงกิตติบดีประวิตรค่ะ และขอเรียนเชิญ ท่านหัวหน้าศาล จังหวัดนครปฐมนะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลท่านกมล ด้วยค่ะ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าสมชายหานภักดีปฏิมาค่ะ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าอนุวัฒน์หมดพริ้งค่ะ เรียนเชิญท่านนายกอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านสมศักดิ์กิติธรกุลค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณสถิธร กิติธรกุลนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอลำทับท่านพงศักดิ์เพชรคงแก้วค่ะ ขอเรียนเชิญ ท่านนายก เทศบาลเมืองกระบี่ค่ะท่านสมเด็จรักการ ขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับการ ตำรวจภูธรอำเภอลำทับค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์ประเสริฐหานประสานกิจผู้อำนวยโรงพยาบาลลำทับค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์สุรัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล กระบี่ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายกอบต.ตำบลดินแดงค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายกอบต.ตำบลทุ่งไทรทองค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายกอบต.ตำบล ดินอุดมค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายกอบต.ลำทับค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณธรรมสริศศรีรุ้งนะคะ และที่สำคัญในวันนี้นะคะทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกระบี่ ประเทศไทยนะคะท่านกิตก้อง ท่าน ขอประทานโทษนะคะ ท่านกิตก้องรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านอดิศรตาเนงชวนประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ค่ะและพร้อมกับคณะทีมงานนะคะของสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาววันตันนะคะก็เป็นเจ้าของไร่ตะวันหวานนะคะแล้วก็บริษัทไทโดปาล์มออยล์แฟคทอรี่จำกัดนะคะก็เป็นประจำทุกปีนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องทุกท่านที่นั่งอยู่ข้างล่างนะคะที่เป็นผู้อุปการคุณของไร่นี้นะคะค่ะยันเองในการวันนี้นะคะที่ได้จัดงานขึ้นวันนี้เพราะว่าอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะนอกเหนือจากนั้นก็คือการที่เรามาสร้างกุศลร่วมกันนะคะโดยการ หาเงินสมทบทุนนะคะให้กับโรงพยาบาลลำทับนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมอบให้ทางสื่อมวลชนนะคะในการ ที่จะ ปฏิบัติหน้าที่นะคะที่จะช่วยในสื่อสารนะคะให้กับพวกเราทุกท่านนะคะ ที่มากไปกว่านั้นนะคะเราก็มีผู้อุปการคุณในงานนี้จะเกิดขึ้นนะคะที่จะสมทบทุนกันนะคะก็จะมีทั้ง สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะมอบเงินให้ 100,000 บาทนะคะ คุณสถิธรกิติธรกุลนะคะนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ 100,000 บาทค่ะ บริษัทพัฒนาปาล์มออยล์จำกัด 30,000 บาทค่ะ บริษัทป.พาณิชย์รุ่งเรืองจำกัด 30,000 บาทค่ะ พี่ขอ ที่บนจอด้วยนะคะ บริษัทธนาปาล์มโปรดักต์ 10,000 บาทค่ะบริษัทสุพัฒน์พารากร 15,000 บาทค่ะกระบี่วิเศษปั๊มน้ำมัน 10,000 บาทห้างทองจินเจริญ 10,000 บาทคิดเจริญเคมีภัณฑ์ 26,000 บาทร้านปุ๋ยจำนงสินเกษตร 20,000 บาทห้างทองเฉลิม 20,000 บาทบริษัทอัลฟาวูด 5,000 บาทน้ำทิพย์การบัญชี 5,000 บาทสภาอุตสาหกรรมภาคใต้นะคะอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่า 100,000 บาทนะคะบริษัทพาโก้เทรดดิ้งจำกัด 50,000 บาทยูนิวานิชปาล์มออยล์มหาชน 10,000 บาทบริษัทชูศักดิ์ยูเนียนพาราบูตจำกัด 5,000 บาทคุณวรงค์ประยูน 2,000 บาทคุณชานนท์มะลิคำเกลี้ยง 20,000 บาท คุณสถิธร กิติธรกุลนะคะ 100,000 บาท บริษัทปาล์มพันล้าน 10,000 บาทสหกรณ์ควรชลิก 5,000 บาท บริษัทสยามโมเดิร์นปาล์มจำกัด 10,000 บาท และยังมีอีกหลาย ๆ ท่านนะคะที่ได้โอนเงินผ่านเข้าไปในโรงพยาบาลลำทับนะคะถึงวันนี้ก็ยังโอนเข้าไปบริจาคเรื่อย ๆ นะคะดิฉันก็ในนามของ บริษัทบ้านไร่ตะวันหวานนะคะที่ดำเนินการแทน พี่น้องทุกๆท่านนะคะในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้นำมอบเงินนะคะในการนี้เองดิฉันก็อยากจะเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะท่านพุทธิพงศ์สิริมาศได้กล่าวนะคะ กับพี่น้องทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับในนามของ จังหวัดกระบี่นะครับต้องกราบขอบคุณ พี่สาวันตันแล้วก็ผู้อุปการะ ทุกท่าน โดยเฉพาะพวกเรานะครับที่มาร่วมงานกุศลในครั้งนี้ นะครับ บุญกุศลอะไรก็ไม่เท่ากับการให้ วันนี้ที่เราให้เนี่ย จะกลับคืนมากับให้พี่น้องชาวลำทับนะครับโดยเฉพาะการให้ในเรื่องของการ รักษาและก็ป้องกัน ชีวิตของพวกเรา พี่น้องลำทับ รวมทั้งจังหวัดกระบี่และรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยือน จังหวัด อำเภอลำทับในอนาคตอันใกล้นี้ นะครับผมก็หวังว่าบุญกุศลที่เราทำร่วมกันในวันนี้ จะส่งผลดลบันดาลให้พวกเรานะครับ มีชีวิตที่ดีงามมีสิ่งดีๆเข้ามากับพวกเราตลอดไป ต้องกราบขอบพระคุณมากครับ
ค่ะก็ขอกราบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมอยู่บนเวทีนี้ในวันนี้นะยันก็ขอมอบนะคะ เงินจำนวน1 ล้านบาทนะคะที่ทางท่านพี่น้องได้รวมกันนะคะและยังมีอีกเพิ่มเติมนะคะในการนี้ก็ขอมอบ1 ล้านบาทบนจอเลยค่ะ อันนี้คุณสาวันแล้วก็ค่ะคณะทุกท่านนะคะค่ะ และก็ขอมอบอีก100,000 บาทจากบ้านไร่ตะวันหวานให้กับชมรมสื่อมวลชนค่ะ และต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะถ้ามีท่านใดที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะแล้วก็ไม่ได้เชิญขึ้นมาบนเวทีนี้นะเนื่องจากเรากระชับนะคะฝนฟ้าก็จริงๆนะคะถ้าเกิดว่าไร่ตะวันหวานเนี่ยจัดงานเมื่อไหร่นะคะ เป็นแบบนี้ทุกทีนะคะแต่พี่น้องทุกคนก็ไม่เคยย่อท้อนะคะรู้อยู่นะคะยิ่งดึกกว่านี้ฝนยิ่งมาในอาคารก็ออกมาหมดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็สิ่งที่ประทับใจนะคะที่ทำให้ดิฉันนะคะได้จัดมาเรื่อยๆนะจัดมาเรื่อยๆด้วยพี่น้องทุกท่านเนี่ยได้มีกำลังใจนะคะอย่างที่บอกนะคะว่ากระบี่เรานะคะ เมื่อใครนึกถึงกระบี่เนี่ยจะคิดว่ามีชายหาดนะคะมีทะเลที่สวยงามนะคะ มีเกาะแก่งนะคะใครๆมาก็จะมุ่งไปที่ทะเล แต่อยากให้ทุกท่านนะคะที่มาอยู่ณที่นี้นะคะ อยากจะให้กลับไปนะคะแล้วก็ได้บอกกับทุกคนว่ากระบี่เรายังมีที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะบ้านไร่ตะวันหวานนะคะอยู่ในหุบเขานะคะแล้วก็เช้าๆจะไม่มีเมฆหมอกปกคลุมนะคะไม่แพ้กับทางภาคเหนือเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะที่ท่านทำแล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาทำที่ให้เกิดบ้านไร่ตะวันหวานแห่งนี้นะคะฉันเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นบ้านเกิด และก็ภูมิใจนะคะที่ทำให้กับบ้านเกิด ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณคุณสาวันตันนะครับ
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขออนุญาตเอาร่มออก
ครับ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ ได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกและความทรงจำนะครับของการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เพื่อการกุศลนะครับ ให้กับโรงพยาบาลลำทับและส่วนอื่นๆนะครับ ที่เราจะทำเดินการต่อไปนะครับ ภายใต้ บ้านไร่ตะวันหวานโดยคุณสาวันตันนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอินโดปาล์มออยล์แฟคทอรี่จำกัดและบริษัทตะวันหวานด้วยนะครับ วันนี้ big surprise มากๆครับตามสคริปต์ที่พวกเรามีนะครับเพราะคุณสาวันตันนะครับไม่บอกฮะแกบอกว่าจะเป็น big surprise ในการที่จะเชิญ ท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับอยู่บนเวทีแห่งนี้ด้วยตัวเองนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลย
ขึ้นจอ
และท่าน
นะคะเมื่อกี้ขึ้นจอที่มอบแล้วค่ะ ค่ะก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ
และวันนี้ท่านสสสิริพงษ์เกี่ยวข้องได้มอบสมทบทุนเพิ่มอีก 20,000 บาทด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะตอนนี้จะมีบริจาคเข้ามาเรื่อยๆนะคะและขณะนี้เองนะคะทางสสสิริพงษ์เกี่ยวข้องได้ตัวแทนนะคะคุณอนุไทยนะคะมามอบเพิ่มเติมให้อีก 20,000 บาทนะคะเดี๋ยวให้มอบกับท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยนะคะแล้วก็ต้องขอกลับมาไปอีกครั้งหนึ่งว่าเวลานะคะ อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะต้อง ค่ะ ขอเวลาอีกนิดเดียวค่ะแล้วก็เตรียมตัวนะคะข้างนอกข้างในอาคารออกมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพบกับวงดนตรีเปเปอร์ที่ทุกคนรอคอยค่ะ
ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้ร่วมสนุกกันแล้วนะครับ
วันนี้รู้สึกอุ่นใจอิ่มใจมากๆเลยนะคะมีผู้ใหญ่หลากหลายท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะมาร่วมกัน สมทบทุนนะคะให้กับโรงพยาบาล
นี่แหละครับที่ผมเรียกติดปากว่าพี่สาววันตันก็เพราะว่าคือวัยรุ่นมากครับ
ใช่
เข้าใจในหลายๆเรื่องมากศิลปินทั้งหมดนะครับที่มาที่นี่ก็เหมือนกันครับหลายๆครั้งพี่สาววันตันจะเป็นคนแบบ อย่างนี้ดีกว่านะครับ
ท่านเป็น ผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ทันสมัยมาก
ใช่ครับ
อ๋อท่าน
ครับผมขอเชิญตัวแทนท่านสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องนะครับได้มอบเงินนะครับผ่านท่านกับท่านผอ.นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยนะครับ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ท่านสสสฤษดิ์พงศ์ค่ะ
ครับผม ท่าน เชิญครับ วันนี้ก็มอบตรงเลยนะครับเพราะท่านผอ.มาเองนะครับรับมอบโดยตรงเลยนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจครับที่พวกเราทุกคนมาร่วมกันที่นี่นะครับอย่างหนาแน่นในค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณคุณสาวันตันครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอินโดปาล์มออยล์แฟคทอรี่จำกัดและบริษัทตะวันหวานสถานที่แห่งนี้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้รู้สึกแบบ ภูมิใจ
ใช่ครับ
ดีใจแทนพี่น้องชาวลำทับด้วยดีใจแทนทางโรงพยาบาลลำทับด้วยที่จะได้รับเงินสมทบทุนมาช่วยในด้านของทางการแพทย์นะคะ
พวกเราอิ่มบุญ
อิ่มบุญ
อิ่มใจแล้วก็จะอิ่มสุขนับจากนี้ต่อฮะ ใครเป็นสาวกของเปเปอร์ส่งเสียง มาแล้วนะครับพวกเขาอยู่หลังเวทีเรียบร้อยแล้วครับผมล็อกกุญแจมือเอาไว้เรียบร้อยไปไหนไม่ได้แล้วฮะ
ใช่แล้วนะคะใครพร้อมที่จะสนุกแล้วขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ สุดยอด
ใครเป็นสาวกของพี่หนุ่ม
สุดยอดเลยทีเดียว
ขอเวลาเซตแป๊บหนึ่งเนื่องจากวันนี้เราสถานการณ์ของฟ้าฝนไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนทุกท่านเลยโดยเฉพาะนี่ครับเครื่องดื่มตราช้างนะครับ
แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทาง สมาคมชมรมสื่อด้วยนะคะของจังหวัดกระบี่ค่ะแล้วก็ โอ้ เสียงดีมากเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณค่ะทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับและสภาอุตสาหกรรมสทภาคใต้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เครื่องดื่มตาช้างและบ้านไร่ตะวันหวานแห่งนี้ครับ
นี่ขาดไม่ได้เลยสำหรับบ้านไร่ตะวันหวานนะคะเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็จัดกิจกรรมมากมายพูดเลยนะคะพี่หลังว่าน้องกุ้งรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้นะคะได้มาร่วมเป็นพิธีกร MC บนเวทียิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะกับ Big Elephant Music 2022 พูดเลยว่าต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณสาวันตันนะคะที่ท่านได้แบบให้โอกาสนะคะให้โอกาสเด็กลำ